มามื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าข้าวโพด สิมาย่างเบิ่งผักบุ้งพี่น้องมีบ่ ป่าข้าวโพดบ่มี สิได้บ่น้อมื้อนี้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ อึบ เก็บ มาเด้อ มาย่างเลาะเก็บผักบุ้งนำกันพี่น้อง โอ้ย อึบ นี่พี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องกันเด้อ ขออนุญาตตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ขากล้องก็ได้ เอา เออ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อึบ ย้อนแสงบ่ ไปพี่น้อง เก็บ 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 ยอดขาวงามแฮงพี่น้องเอ้ย ที่เก็บยาวแม่นหยังดอกพี่น้อง เอาไว้เพื่อไปตัดไปแต่งไง ก็เลยเก็บยาวจักหน่อย โอ้ หลาย หลาย หลายพี่น้อง หลาย หลาย เก็บบัดนี้ แต่ยอดงามๆ พี่น้อง งามคัก งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เป็นยอดงามๆ พี่น้องเอ้ย นะ ไป พาย่างไปทางพุ้นอีกพี่น้อง พี้แฮงหลาย นี่สวนข้าวโพดพุ้น พุ้นมีดอกเหรอ ภูเขา วิวงามๆ พี่น้องเอ้ย เอาวิวมาให้เบิ่งพร้อม นี่ข้าวโพดที่เพิ่นตัดแล้ว อ่ะ เก็บพี่น้องมานี่ เก็บ เอานี่วางไว้นี่ก่อน เก็บเลยบาดนี้ ยอด สะออนยอดผักบุ้งพี่น้อง โอ้ย เอ้ย สะออนคักพี่น้องมึงเนี่ย งามงาม เบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บบ่เบิดดอกมื้อนี้ นี่แต่ผักบุ้งอ้อยต้อย ยอดมันพี่น้อง พุ้น แม่นเบิด เป็นป่าผักบุ้งเบิดเด้พี่น้อง พุ้น พุ้น ป่าผักบุ้ง เบิ่งแน่ยอด โอ้ย เกือบแม่นเหยียบ งามคัก เอาพี่น้อง คลิปมันสิยาว สรุปผลงานส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้หนึ่งถุงแล้ว โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อีสานเหนือพาเลาะเด้อ สำบายดีพี่น้อง